นี่นาารสากลวัดไต่ที่ักตายน่จอกน้าจ๊อกก้อนเห่าแล้วนี่นี่เอาบารล้างมันนีแมน มาเคือเอาไว้เื่อวามันเลือบอมันเลือกับขึ้นตเดมือเรือกับผมเป็นยังนัดยิง่ง สวัสดีกองเน่สวัสดีเออรอนะเอออสวัสดีกองแน่เออใช่กองเน่บ้านดอนบ่อบ้าเราบ้มบ่อลยเมีแค่จะโคตเมาแัวหอมหน่อยแล้วทนี้คือว่าไลยสมควรบุงหมอย่งทงเอาสิพขอออกต้องมเปิดวางัสิ

จิงงานใหม่นี่แหละไม่มันต้องมันจแต่ว่าะทงเอาม,มาไปครับงหนึ่งเนะโอ้โหสิพอบอกลงเบิงบ้งด้วยจริงก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าเขายังเอาผ้ามาทำง,งานมากเหนียรที่นี้เนาะต่อทามีดเนาะโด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 เนี่ยเนาะโอ้โหปวดจา้าบเลยเน,ะนาะธรรม่ได้ใช้อ่านี่เอารอได้ไหมน้ำบอล ตอนนี้เราถ่าอุปกรณ์ทาองอย่างแต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็เขาใส่ทงไว้แล้วนะส่วนนี้แล้วาอกส่วนหนึ่งยังม่ทันไ้ใส่เนาะ

บพมืああ่อกีงานใหม่ต้มันใหญ่ดิเขาต้องได้ตัดอยู่แล้วเพรก็เอาเถาทงบดายดิในคนเหยียดเนาะอ้นั่งอยู่รถนี่รถนี่รถไทยอยู่ตัวคนเหยียดเบิ่ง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 เนาะตาคนเหยียดเนาะมาได้ในสาย งานคุณภาพได้ละทีมงานคมหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเจ็ดแปดคนเนาะทีมงานมาตรฐานสากลวัดไตเนาะที่ซักไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกดนงานนี้เลยมาเล่นเนาะอ่าโอเคเนาะ Yeah. คือนาคนเซียหญ่เนาะคนนำไปทิมขี้เหยื่อ ได้เลยเนาะอ่าจ nice right. ัดไปนะในทีมหนึ่งเนาะได้อยู่ทงหนึ่งอ่ะอ่ะวัวได้ละกล่องข้อยส้มบัวได้ละมันก็ได้ทงเนี่ยมันก็ได้จัะทงเนาะองานคุณภาพเนาะ งานคุณภาพ่งานคุณภาพอ้าวโมเมนนะโมเมนตนะจะได้รอฟังคำตอบบอ,อีกเรื่องนึ่ไดไปแล้วไปแล้วงานอีกไปแล้ว มันน่าไม่เห็นึงทาเมา,านะ